สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปซัมเมอร์ 2022 สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ประกาศต่อสัญญากับคีแนนดูบิลรี่ฮอลลูกหม้อของทีมออกไปอีก 5 ปี เท่ากับว่านักเตะจะอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ไปจนถึงปี 2027 แมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวคาวินฟิลลิปกองกลางตัวรับของลีดยูไนเต็ดแล้ว ด้วยราคารวมเบ็ดเสร็จ 45 ล้านปอนด์แบ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้น 42 ล้านปอนด์และโบนัสอีก 3 ล้านปอนด์ขึ้นอยู่กับผลงานของนักเตะ หลังจากนี้จะมีการตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญาในสัปดาห์หน้า ทอดโบลี่เจ้าของสโมสรเชลซีรับปากว่าตลาดซัมเมอร์ 2022 จะสรรหานักเตะใหม่ป้อนให้โทมัสทูเคิลได้มากถึง 6 คน นับถอยหลังรอได้เลย โดยเป้าหมายแรกคือ มัตไทเดลิกปราการหลังของยูเวนตุสเพราะนักเตะคุยสัญญาล่มจนขอขึ้นบัญชีย้ายทีม และอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กคือ ชูกุนเด้ของเซบียาตำแหน่งต่อไปคือวิงแบ็กโจนาธานคอร์สของลอง ต่อด้วยตัวริมเส้นอย่าง ราฮิมสเตอร์ลิงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อุสมานเดมเบเล่จอได้ฟรีจากบาร์เซโลนา ลิชาลิซอนจากเอเวอร์ตัน หรือแม้แต่กาเบรียลเชซุสของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทั้งนี้งบประมาณที่เชลซีเตรียมไว้เสริมทัพมีประมาณ 200 ล้านปอนด์แต่สามารถเพิ่มขึ้นได้อีก ถ้าขายนักเตะส่วนเกินเพื่อนำเงินมาสมทบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมพลาดคว้าตัวยูเรียนทิมเบอร์กองหลังของอาแจกอัมสเตอร์ดัมค่อนข้างแน่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้ทิมเบอร์ถูกหลุยฟันกาวเตือนไม่ให้ย้ายไปยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเท่านั้นไม่พอ ปีศาจแดงต้องเจอต่อครั้งใหญ่อีกหน คืออันเฟรดชลอยเดอร์กุนซือคนใหม่ของอาแจกอัมสเตอร์ดัมยืนยันว่าทิมเบอร์จะอยู่กับทีมต่อไป บาเยิร์นมิวนิกตกเป็นข่าวสนใจคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาล่าตะข่ายแทนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่ต้องการย้ายไปบาร์เซโลนาในซัมเมอร์นี้ แต่ล่าสุดฮาซานฮาลีฮามีชิดผอ.กีฬาของบาเยิร์นมิวนิกยืนยันว่าโรนัลโดคือนักเตะชั้นยอดที่มีอาชีพที่แสนวิเศษแต่ข่าวย้ายมาบาเยิร์นไม่ใช่ความจริง กาเซตาเดลโลสปอร์ตรายงานว่าอินเตอร์มิลานสถานภาพการเงินฝืดเคืองทำให้จำเป็นต้องขายนักเตะในทีมเพื่อนำเงินมาเสริมทัพซึ่งหวยก็ตกมาที่มิลานสคีเนียที่คาดว่าอาจถูกปล่อยตัวออกจากทีมโดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงให้ความสนใจ นอกจากนี้สื่อบอกด้วยว่าอาราฟฮาคีมีแบ็คขวาของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นตัวตั้งตัวตีในการโฆษณาชวนเชื่อให้สคีเนียย้ายจากอินเตอร์ไปร่วมชายคาเดียวกัน อย่างไรก็ตาม อุปสรรคยังคงเป็นเรื่องค่าตัว เพราะเปเชเสนอไป 60 ล้านยูโร ส่วนอินเตอร์อยากได้ 80 ล้านยูโร ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ